สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับนำทุกท่านมาที่สนามจันทรุเบกษาครับสนามกีฬากองทัพอากาศครับมารับชมเกมแข่งขัน ฟุตบอลนักเรียนชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศประจำปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีครับอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับของกลุ่ม C นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของโรงเรียนปทุมคงคาครับในเสื้อสีฟ้าน้ำเงินนะครับพบกับทางด้านของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ ในเสื้อสีแดงขาวน้ำเงินนะครับ ทางฝั่งปทุมคงคาครับบุกจากซ้ายไปขวาเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาครับเกมเริ่มครับ ทางด้านของปทุมคงคาพบกับอัสสัมชัญธนบุรีครับเปิดมานี่หูวางยาวใส่ก่อนเลยครับ ค่อยๆ เปิดมาตรงนี้ติดนิดนึงเอาแล้วจ่ายจังหวะนี้ไม่ดีครับบอลกลับมาเป็นของปทุมคงคาครับ ธนทรคุนุออกไปทางด้านซ้ายครับ พงศิริกระดานพล พงศิริพงศิริลองยิงที่เสาแรกก็เซฟได้ครับ โอกาสแรกครับของเกมนี้ครับเป็นฝ่ายของปทุมคงคา ชูมือให้สัญญาณเพื่อแล้วเปิดเข้ามาตรงนี้ได้หม่งด้วยแต่ว่าแล้วยังไงครับแล้วหนึ่งศูนย์เลยครับทางด้านของอัสสัมชัญธนบุรีขึ้นนำแล้วครับ โอ้เป็นสุภวิทย์ผสมครับ ดูภาพช้าครับ เปิดเข้ามาแล้ว เนี่ยขึ้นโหม่งจากด้านหลังครับแล้วโอ้โหกดลงพื้นบอลผ่านมือของรัชตพงศ์เข้าไปครับดูกันอีกทีครับ โอ้โหโอกาส ของอัสสัมชัญธนบุรีครับแทบจะเป็นครั้งแรกเลยครับและทำได้ครับ เนี่ยครับจังหวะเนี้ยถึงขึ้นเทคแล้วเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่ทางด้านของ อัสสัมชัญธนบุรีขึ้นนำครับ จิ้มต่อมาครับที่ไกรวิทย์ ไกรวิทย์พาหนีมาได้สวยครับ ไกรวิทย์ให้เข้าด้านในตรงนี้โดนรุมแย่งไปแล้วครับแล้วเป็นทางด้านของธนทรลองยิงดูแต่ว่าก็ ไม่หนีมือเท่าไหร่ครับ พยายามจะเก็บเล่นแต่ก็ยังไม่ได้ครับ อ่าครับแล้วแย่งมาได้ตรงนี้ ลุยมาอ่าครับลุยตรงนี้ข้างในมีแต่ว่าโดน อ่ะลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับแล้วยิงไกลอีกทีนึงก็ไม่เข้ากรอบครับ อ่าครับทางฝั่งซ้ายครับปทุมคงคาขึ้นมา ลาก ผ่านแล้วแล้ว คืนกลับมาครับตรงนี้แต่หนีได้สวยครับลากมาในกรอบโทษลองปั่นดูแล้วอู้ไม่เข้ากรอบครับ ได้ลองยิงดูนะครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ได้โอกาสลุยขึ้นมาครับทางด้านของพงศิริกระดานพลนะครับ เปิดเข้ามาแล้วได้โหม่งตรงนี้ยังติดครับแล้วเคลียร์ทิ้งเลยครับ ขอบคุณด้วยสำหรับร้านข้าวแกงปากใต้พัทลุงบ้านเรานะครับดูจังหวะนี้ก่อนแล้วเปิดมาโอ้โห ไม่เข้ากรอบครับจังหวะเข้าทำตรงนี้ของทางด้านปทุมคงคาครับ ข้างสนาม ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ โอกาสของปทุมคงคาตรงนี้ครับยังไงดึงแล้วได้ซัดด้วยซ้ายแต่ว่าโอ้โห super save มาทางด้านของเอื้องกูลครับ โอ้โหจังหวะนี้ขึ้นมาเราได้จบนะทางฝั่งปทุมคงคาครับ ยกมาตรงนี้ไม่ล้ำหน้าแล้วพงศิริโอ้โหแต่ยิงยังไม่ผ่านเอื้องกูลอีกครับ โอ้โห super save อีกหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นโอกาสสุดท้ายในช่วงครึ่งเวลาแรกเลยครับ โอ้ทางด้านของพงศิริกระดานพลครับ ไม่ได้ครับแล้วเนี่ยครับสุดท้ายจบครึ่งแรกไปภาพจากมาที่คนทำประตูครับทางด้านของสุพิษผสมครับ หนึ่งศูนย์ ครับทางด้านของอัสสัมชัญธนบุรีครับ ได้ประตูในช่วงครึ่งเวลาแรก ขึ้นขึ้นลงลงครับทางด้านของนราธิปสุรพุทธ อ้าวแล้วโอ้โหจังหวะนี้พลาดครับปทุมคงคาอัสสัมชัญธนบุรีขึ้นมาในกรอบเขตโทษแล้วได้ยิงลูกนี้ยังติดรัชตพงศ์กฤษพุษาครับ โอ้แล้วเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ บอลของอัสสัมชัญธนบุรีนภัสไหลต่อขึ้นมาทางขวาแล้วแตะหนีมาผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรแล้วสุดเส้นหลังเปิดมาแล้วแทบอินลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ สองศูนย์ ครับ ทางด้านของอัสสัมชัญธนบุรีครับได้ประตูที่สองครับจากหมายเลขสิบครับ พิมสิทธิ์ชาวลิตครับ ดูภาพช้าครับ เวฟนภัสแสนโคตรให้จังหวะนี้ถือว่าสวยทีเดียวครับแล้วก็ จังหวะ โดนอติวิทย์มาแต่ว่าไม่ล้มนะครับลากมาจนสุดเส้นรอจนเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วเปิดเข้ามาโอ้โห จ่อซะเหลือเกินครับ ดูกันอีกทีครับ โอ้ไหลมาจังหวะนี้ถือว่า น้ำหนักที่ทางพอดีเป๊ะๆเลยครับ แล้วจังหวะลุยมาจนสุดเส้นเนี่ย โอ้โหเป็น ลูกที่ต้องบอกว่าเป็นลูกสูตรเลยครับ สองศูนย์ ครับอัสสัมชัญธนบุรีครับ บอลของอัสสัมชัญธนบุรี ได้เปิดข้ามมาเสาสอง ตบกลับมาแต่อีกทีนึงได้กับโทษ แล้วยัดเลยครับยังติดเซฟของรัชตพงศ์ครับ ลูกเตะมุมครับ เปิดเข้ามาแล้วโอ้โหได้สะบัดที่เสาแรกด้วยครับ เปิดข้ามมา เอาบอลแรกลงได้ครับ ลุยมาครับณภัทร ณภัทรแสงโคตรณภัทรหลองด้วยซ้ายแล้วยังปัดได้ โอ้ทางด้านของรัชตพงศ์กฤษพุทธาครับ นราทิพย์ นราทิพย์ในกรอบเขตโทษปาดเข้ามาแต่ว่ายังติดครับ แล้วพยายามแก้กันออกมาครับเคลียร์ทิ้งเลยครับอัสสัมชัญธนบุรี บอลตกพื้น วชิรวิทย์สิริ วชิรวิทย์ แปะหนีไม่ได้วชิรวิทย์ ย้อนหลังมา ให้ออกมาทางด้านซ้ายครับรอแล้วเปิดหยอดเข้ามาตรงนี้ได้สะบัดลงไม่เข้ากรอบครับโอ้โหโอกาสของอัสสัมชัญธนบุรีครับ กองทวีป แล้วจังหวะนี้ตวัดยิงก็เบาเหลือเกินครับทานทามทองตำลึง ปทุมคงคาครับจะแก้คืนกลับมาได้บ้างหรือเปล่าครับ โอ้แล้วจ่ายพลาดอีกแล้วครับ บอลเข้าเท้าของวชิรวิทย์สิริวชิรวิทย์ออกมาที่ณภัทรแสงโคตรณภัทรเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษออกมาชกก่อนครับรัชตพงศ์ ทุ่มขึ้นมา ทะลุมาแล้วเปิดมาตรงนี้จับบอลแรกแล้วได้ยิงแต่ว่าก็เบาเกินไปครับรัชตพงศ์ก็ บอลสวนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับของอัสสัมชัญธนบุรีแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับจบเกมครับ เป็นทางฝั่งของอัสสัมชัญธนบุรีครับที่ เอาชนะปทุมคงคาไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ประตูแรกนี้ได้จากสุพิษผสมครับ และประตูที่สองบวกเพิ่มมาจากพิมพ์สิทธิ์ชวลิตครับ ก็จบเกมไป เกมแรกของทั้งสองทีมครับเป็น ทางอัสสัมชัญธนบุรีที่เก็บสามแต้มได้นะครับ